สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้บอยจะพาไปรู้จักกับสงครามที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน หรือรู้จักกันแค่ผิวเผิน นั่นก็คือสงครามฟอล์กแลนด์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินา เริ่มต้นที่หมู่เกาะฟอล์กแลนด์กันก่อนนะครับ เป็นหมู่เกาะเล็กๆในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ ห่างจากอาร์เจนตินาประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร หมู่เกาะนี้ชาวอาร์เจนตินาเรียกว่าอิสลัสมาลวินัส ส่วนชาวอังกฤษเรียกว่า Falkland Island ในเวลานั้นมีประชากรแค่ หนึ่งพันแปดร้อย คน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวอังกฤษ และปัญหาคือทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะนี้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ฝ่ายอังกฤษบอกว่าเขาได้เป็นคนค้นพบเกาะนี้ก่อน ส่วนอาร์เจนตินาก็บอกว่าเขาได้เกาะนี้มาจากสเปน ใครเป็นฝ่ายถูกต้องกันแน่ยังไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัด ก่อนสงครามจะปะทุ หมู่เกาะนี้เป็นแค่ดินแดนเล็กๆที่มีแกะอาศัยอยู่มากมาย ไม่มีทรัพยากรอะไรมาก แต่สำหรับอาร์เจนตินาแล้วมันคือเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ตอนนั้นอาร์เจนตินาอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารที่นำโดยเลโอโปโด กาลเตรี เศรษฐกิจประเทศตกต่ำ เงินเฟ้อพุ่งขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์ ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลทหาร กาลเตรีเลยคิดว่าถ้าเขาเข้าไปยึดหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ได้ ก็จะช่วยให้ประชาชนหันมาสนับสนุนรัฐบาลเขาได้ เป็นการเล่นการเมืองแบบดึงความสนใจไปหาเรื่องภายนอก เขาคิดว่าอังกฤษจะไม่มาทำสงครามเพื่อหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ไกลขนาดนั้น แถมในเวลานั้นเองอังกฤษก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่กาลเตรีคิดผิด เขาไม่รู้ว่าแทชเชอร์เป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่า The Iron Lady หญิงเหล็กที่ไม่ยอมใครง่ายๆเช้าวันที่ สอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กองทัพอาร์เจนตินาเริ่มปฏิบัติการโรซาริโอ โดยส่งกองทัพเรือและนาวิกโยธินไปยึดหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ การต่อสู้ไม่ได้ดุเดือดอะไร เพราะในเกาะมีกองทัพอังกฤษเพียงแค่ แปดสิบ คน ส่วนอาร์เจนตินาส่งมาเกือบ หนึ่งพัน คน ภายในไม่กี่ชั่วโมง อาร์เจนตินาก็ยึดหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ได้สำเร็จ ชาวอาร์เจนตินาดีใจมาก มีการเฉลิมฉลองทั่วประเทศกาลเตรีประกาศว่านี่คือการกอบกู้ดินแดนที่ถูกยึดไปได้สำเร็จ ส่วนเทเชอร์โกรธมาก เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการรุกรานที่ยอมรับไม่ได้ การตอบสนองของอังกฤษรวดเร็วทันใจมาก ภายในเวลา สาม วัน สหประชาชาติผ่านมติ ห้าร้อยสอง ให้อาร์เจนตินาถอนทัพออกจากหมู่เกาะ และอังกฤษเริ่มส่งกองทัพเรือไปยังแอตแลนติกใต้ อังกฤษส่งกองเรือรบที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองชื่อว่า Task Force สามหนึ่งเจ็ด ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Hermes และ HMS Invincible เรือรบต่างๆรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลำ กำลังพล สองหมื่นแปดพัน นาย ระยะทางที่ต้องเดินทาง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร การเดินทางใช้เวลา สาม สัปดาห์ ระหว่างทางมีการเจรจาระหว่างประเทศ สหรัฐพยายามเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย แต่กลับล้มเหลว ขณะเดียวกัน อาร์เจนตินาก็ส่งกำลังเสริมไปยังหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ รวมแล้วมีกองทัพอาร์เจนตินาอยู่ในเกาะประมาณ หนึ่งห มื่นสามพัน คน สิ่งที่น่าสนใจช่วงนี้คือ ทั้งสองประเทศยังคงเจรจากันอยู่ ไม่มีใครประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ มันเป็นแค่ความขัดแย้งที่ติดอาวุธที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆ อังกฤษส่งเครื่องบินบอมเบอร์ไปโจมตีสนามบินที่พอร์ตสแตนเลย์ในหมู่เกาะฟอกแลนด์ แต่เหตุการณ์สำคัญที่สุดเกิดขึ้นวันที่ สอง พฤษภาคม เรือรบอาร์เจนตินา เอ อาร์ เอ General Belgrano ถูกเรือดำน้ำอังกฤษที่มีชื่อว่า HMS Conqueror ยิงทำลาย เรือรบ General Belgrano เป็นเรือรบที่เก่าแก่ที่สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เดิมชื่อ ยู เอส เอส Phoenix ของสหรัฐขายให้อาร์เจนตินาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด การจมของ General Belgrano เป็นจุดเปลี่ยนของสงคราม ทหารเรืออาร์เจนตินา สามร้อยยี่สิบสาม คนเสียชีวิต มันคือเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกรู้ว่าสงครามนี้มีความจริงจัง ประเด็นที่ถกเถียงกันคือ ตอนที่ถูกยิง เรือ General Belgrano กำลังแล่นออกจากเขตสงครามที่อังกฤษประกาศ แต่อังกฤษอ้างว่าเรือลำนี้ยังคงเป็นภัยคุกคาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม กองทัพอังกฤษเริ่มการยึดคืนหมู่เกาะ โดยขึ้นฝั่งที่ซานคาร์ลอสเบย์ ซึ่งชาวอังกฤษเรียกว่า Bomb Alley เพราะเครื่องบินอาร์เจนตินามาโจมตีที่นี่อยู่เรื่อยๆ การต่อสู้ดุเดือดมาก กองทัพอาร์เจนตินาส่วนใหญ่เป็นทหารเกณฑ์อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ต่อสู้กับทหารอังกฤษมืออาชีพ จุดหักเหสำคัญคือการต่อสู้ที่กูสกรีน วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พันเอก เอช โจนส์ของอังกฤษเสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่กองทัพอังกฤษก็ยังสามารถเอาชนะได้ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เกิดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่พอร์ตสแตนเลย์ เมืองหลวงของหมู่เกาะ กองทัพอาร์เจนตินาล้อมรอบไม่มีทางหนี วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พลเอกมาริโอ เมเนเดส ผู้บัญชาการกองทัพอาร์เจนตินาประกาศยอมแพ้สงคราม สงครามฟอล์กแลนด์ทำให้อังกฤษมีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบห้า คน อาร์เจนตินา หกร้อยสี่สิบเก้า คน แทชเชอร์กลายเป็นวีรสตรีในสายตาชาวอังกฤษ ส่วนกันเตอรี่ถูกโค่นอำนาจ สงครามนี้เป็นสงครามสุดท้ายที่อังกฤษต่อสู้แบบใช้กำลังทั้งหมด และเป็นสงครามแรกที่มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์แบบเรียลไทม์ ทุกวันนี้หมู่เกาะฟอล์กแลนด์ยังคงเป็นดินแดนของอังกฤษ แต่อาร์เจนตินาก็ยังอ้างสิทธิ์อยู่ เป็นปัญหาที่ยังไม่รู้จบ จนถึงทุกวันนี้ ผลของสงครามฟอล์กแลนด์ยังคงเป็นประเด็นละเอียดอ่อนระหว่างอังกฤษและอาร์เจนตินาญาติผู้เสียชีวิตยังคงรำลึกถึงเหตุการณ์อันเจ็บปวดนี้ สงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงราคาของสงคราม และผลกระทบต่อชีวิตผู้คนอีกหลายพันชีวิตที่ยังคงต้องรับมือกับความสูญเสียและความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย สงครามฟอล์กแลนด์ไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่คือบทเรียนครั้งสำคัญที่เตือนใจโลกว่าสงครามไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เล่าบอยด้วยนะครับ เพราะคลิปหน้าเราจะพาไปชมเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ที่คุณไม่เคยเห็นมันในหนังสือเรียน เล่าบอยมีมากกว่าที่คุณคิด